ฝาครอบ PVC ขนาดใหญ่ ๆ ที่รับแรงดันน้ำสูงได้ ปกตินะคะ ฝาครอบ PVC ที่เรามีผลิตโดยทั่วไปที่เป็นแบบฉีดนะคะ เราจะมีตั้งแต่ขนาด 4 หุ่นจนถึง 6 นิ้ว ถ้าใหญ่ขึ้นไปตั้งแต่ขนาด 8 นิ้วจนถึง 24 นิ้วเนี่ย จะต้องเป็นฝาครอบแบบเชื่อมทำมือ ถ้าเราจะให้ฝาครอบเชื่อม PVC แบบทำมือเนี่ยรับแรงดันได้ เราจะต้องทำพิเศษขึ้นมานะคะ ซึ่งโรงงานของเราก่อนที่เราจะผลิตสินค้าให้ลูกค้าแต่ละรายเราจะใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด อย่างด้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสั่งฝาครอบขนาด 12 นิ้ว ชั้น 8.5 จำนวน 60 ตัวนะคะ ซึ่งฝาครอบตัวนี้จะไปใช้งานรับแรงดัน ทีนี้วิธีการที่จะทำให้ฝาครอบแบบเชื่อมเนี่ยรับแรงดันได้ เราจะเสริมคีบเข้าไป โรงงานเราจะมีการเสริมคีบนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับฝาครอบ ซึ่งปกติฝาครอบงานแบบเชื่อมทำมือทั่วไปเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเอาไปปิดปลายท่อที่มีการรับแรงดันตรงนี้ค่ะ ตรงกลาง เวลารับแรงดันเยอะๆ แล้วฝาเขาจะโก่งออกมา ซึ่งอาจจะทำให้ฝาเขาเนี่ยแตกหรือว่าเกิดการระเบิดได้ ของเราวิธีการเราจะเสริมคีบแบบไหน ตัวนี้เราจะเสริมคีบด้วยความหนาของแผ่นเนี่ย 20 มิลนะคะ ถึง 4 จุดตามในรูป เพื่อให้ฝาครอบเนี่ยมันมีความแข็งแรงและสามารถรับแรงดันได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะคะ สนใจสินค้าข้อต่อ PVC ทำมือ ไม่ว่าจะเป็นตามสเปคมาตรฐานที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป หรือเป็นสเปค หรือว่าแบบพิเศษที่ลูกค้ามีแบบและต้องการให้เราผลิตให้ สามารถทักมาได้ที่ไลน์ด้านล่างนี้เลยค่ะ